อ้นอ้นไงจะใครล่ะ
โอเค
ชื่อ A ค่ะ A alone allow ค่ะ
เอ alone allow
ชื่อเอิร์ธครับ เอิร์ธอ้วนตุ้ยนุ้ยคุยไม่ค่อยเก่งฮะ
เอิร์ธอ้วนตุ้ยนุ้ยคุยไม่ค่อยเก่ง
เอครับ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เข้มแข็งแต่ไม่แข็งกระด้างครับ
เป็นไงล่ะ
เอ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เข้มแข็งแต่ไม่แข็งกระด้าง
ชื่อแอดครับ อูอาอีอาร์ติ่งเกาหลี
แอนอูอาอีอาติ่งเกาหลี
ค่ะ ชื่อออยค่ะ ออยเอ๋อ everyday
เอาใหม่เอาใหม่อีกทีครับ
ช้าๆชัด
ออยเอ๋อ everyday
ๆ
ออยออยเอ๋อ every day
ชื่อกอล์ฟครับ กอล์ฟไม่ใช่กอล์ฟนะครับกอล์ฟกอล์ฟกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรี ตามนี้ครับ
นะครับ กอล์ฟกรุงเทพ
มหานคร ตบมือให้หน่อย
อ่าเยี่ยมมากครับ
ถามว่าจำใครได้ จำได้หมดเลยเหรอใครจำได้หมดยกมือ ใครจำได้ห้าคนใครคิดว่าจำได้ห้าคน
มีไหมครับ
เอาขอห้าคนขั้นต่ำเกินใช่ไหมสิบคน
จำได้ด้วย
เฮ้ยใครสิบคนเหรอสิบคนเดี๋ยวนะไม่ใช่แค่ชื่อนะต้องคำสร้อยเขาด้วยนะ
จำไม่ได้แล้ว
ฉายาเขาไงอ่าอ่าใครจะลองอาสาจำเพื่อนได้มั่งจำได้ไหมคะจำได้ไหม
มีสักคนไหมที่เราจำได้แน่ๆชี้เลยว่าคนนี้เราจำได้แน่ๆ
เออเอาจากตัวเองคิดว่าจำใครได้แน่ๆ
คอยดูอาจารย์
แล้วดูเชือกไปตรงๆแล้วเดี๋ยวจะดูว่าลูกศรมันพุ่งไปที่ใครทุกคนพร้อมกันเลยก็ได้นะ
อาจารย์เสื้อเหลืองอะค่ะ
อาจารย์เสื้อเหลือง
หัวหน้าหนูเองหนูต้องจำได้ค่ะ อ่ากบกันทวันค่ะ
กบกันทวัน
ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
เฮ้ยเอาอย่างนี้ชี้ทั้งวง ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าทุกคนนะคะคิดว่าถามตัวเองว่าในเนี้ยนะคะที่เจอกันหนึ่งรอบเนี่ยเราคิดว่าเราจำใครได้มากที่สุดและจำได้เลยอะนะคะพร้อมกันแล้วชี้ไปที่คนนั้นที่เราคิดว่าเราจำได้
อ๋อ ได้ค่ะ
เอาไหมคะอ่าอ่าชี้เนี่ยคิดว่าเท่าที่พูดมาเนี่ยทั้งชื่อทั้งฉายาเนี่ย
มีใครที่ทำให้เราจำเขาได้
จำได้ไม่ลืม อ่า
มีใครทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อเขาพูดเสร็จแล้วฉันจำคนนี้ได้เลย
จำได้ทันทีเลยอ้าวหนึ่งสองสามชี้เลยค่ะ
ชี้ครับ
ชี้เลยค่ะชี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะดูลูกศรเดี๋ยวจะดูลูกศร
ชี้ครับชี้ครับชี้ครับ ชี้ครับชี้ครับ
เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจำใครได้มากที่สุด อ่า
ท่านไหนเยอะสุดครับ
เดี๋ยวนะหนูชี้มาทางไหนลูก นี่เหรอ นี่เหรอ อ่านี่เหรอ ใครใครชี้มาที่คุณก๊อฟยกมือ
อ่าคุณก็เยอะนะครับ
อ่าเฮ้ยน่าจะใช่แล้วทางนี้ชี้ไปที่ไหน ก๊อฟหมดเลย โอ้คุณก๊อฟมาคนไม่จำได้เพราะอะไร อ๋อนะเราคิดว่าเพราะว่าเขาเป็นคนสุดท้ายนะจริงๆก็มีส่วนใช่ไหมอ่ะแล้วมีใครไม่ได้ชี้คุณก๊อฟมีชี้คนอื่นเนี่ยยกมือ มีชี้ใครคะ อาจารย์เก๋
อาจารย์เก๋
อาจารย์เก๋ก๊อฟใช่ไหมต่อไปพี่ก็จะเรียกอาจารย์เก๋ก๊อฟ จำได้แล้วมีใครที่แปลกกว่านี้อีกไหมคะอาจารย์
จากคนไหนครับ
ใครคะ ฮะ
อาจารย์
ซุงซ่า นะเห็นไหมเห็นไหมซุงซ่ามีใครนอกเหนือจากนี้อีก มีไหมคะ ฮะ
อาจารย์ซ่าอาจารย์ซ่าเรียกอาจารย์ซ่าเห็นไหมฮะ
อาจารย์พลอยพารวยนะเนี่ยแสดงว่าอันนี้ค่ะ
แหม่มมีโชว์
แหม่มมีโชว์
แม่มีโชว์
เห็นไหมแสดงว่ามันมีนัยยะนะทำให้เราจดจำนะแต่เราอะจำกบกาสลอง
นะครับ โอเคครับ
<laughs> เออเหรอเออ อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆอาจารย์อยู่ด้วยกันก่อนนะคะยืนนานแล้วใช่ไหมคะยืนต่อไปนะคะ <laughs> อ่ะโอเคมา
ต่อเลยครับ
อ่ะตอนนี้ช่วยทำตามคำสั่งนะคะพี่จะถามสั้นๆนะคะว่าทำอะไรดีจ๊ะและให้พวกเราถามกลับมาว่าทำอะไรดีล่ะโอเคไหมคะ
ลองถามครับ
อ่ะทำอะไรดีจ๊ะ
ทำอะไรดีล่ะ
ทำอะไรดีจ๊ะ
ทำอะไรดีล่ะ
ทำอะไรดีจ๊ะ
ทำอะไรดีล่ะ
เมื่อบอกคำสั่งแล้วปฏิบัติทันทีนะคะอ่า ทำอะไรดีจ๊ะ
ทำอะไรดีล่ะ
อ่าให้คนห้าคนนะคะเอาขาเกี่ยวกันปฏิบัติห้าคนห้าคนห้าคน
ห้าคนครับห้าคนครับ
ห้าคน
จับคู่ห้าคนครับ
เกี่ยวท่าไหนก็ได้ค่ะไม่ว่ากันค่ะ
ห้าคนครับ
อ่า
ครบไหมครับต้องหาให้ครบครับ
เกินเปล่าเกินเปล่า
หาให้ครบครับ ห้าคนครับ
ห้าคนห้าคน
ห้าคนครับห้าคนครับ
ห้าคนห้าคน
ทางนี้ยังขาดครับทางนี้ยังขาดครับเอาเร็ว
เกิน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 
วิ่งไปครับวิ่งไปครับ ห้าคนครับห้าคนครับ
เร็วรีบสลายตัวรีบสลายตัวไปจัดกลุ่มใหม่เร็วเร็วรีบไปสลายตัว
เอายังขาดครับยังขาดครับเอายังขาดครับ มีไหมครับ
เกินเกินเกินหนีออกมาหนีออกมานี่ไง
เอา ท่านี้เพื่อนอยู่นี่ครับเพื่อนอยู่นี่ครับเอามา
ไปสิไปไปไปเร็วเข้าวงเข้าวง
อ่ะห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้วเอา
เอาเกี่ยวกันเกี่ยวกัน
ครบไหมครับ
อ่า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 เกี่ยวท่าไหนก็ไม่ว่าจะเกี่ยวเป็นวงไม่วงนะห้าไหมห้าไหม
เกี่ยวไหมครับเอานะครับ
อ่า
ห้าคนทุกกลุ่มใช่ไหมครับ เอามีไม่ครบมีไม่ครบหนึ่งคน มีไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับ
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เรารีบมาเกี่ยวเลย
ฮะไม่ครบเหรอ
อ่าครบแล้ว
อ๋อโอ้โหช่วยช่วยอ่ะ
อ่า รอด
อ่ะทำอะไรดีจ๊ะ
ทำอะไรดีล่ะ ทำอะไรดีล่ะ
ให้คนที่เกิดวันเดียวกันไปอยู่รวมกันคนที่เกิดวันจันทร์อยู่กับวันจันทร์วันอังคารอยู่กับวันอังคารเชิญปฏิบัติ
เอา
เร็ว เร็ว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 
พระรหัสพระรหัส พระอยู่ไหน
เอาเร็วเร็วเร็ว วันศุกร์
วันอะไรวันอะไร อังคารอังคาร อังคารอังคารเอา
ยืนยืนเป็นวงเลยค่ะยืนเป็นวงเลยล้อมกันเป็นวงเลย
ฮะ นี่ไงเขาแกะกันอยู่นี่ไปก่อนเร็ว เอายัง เอายัง ได้นะ วันจันทร์อยู่ไหนยกมือขึ้น วันจันทร์ อังคารอยู่ไหน วันพุธ พฤหัส ศุกร์ อ้าวมีใครหลุดพฤหัสไหน พฤหัสมีปัญหาครับพี่น้องมาหากันเสียครับจะไปหาเขาให้เขามาหาครับเลือกเอาเลยครับ ศุกร์ครับ เสาร์ครับ โอเคพี่ยุ้ยได้แล้วครับครบตามวันแล้วครับ
มี ครบวันใช่ไหม วันอาทิตย์ล่ะ
อ้าวลืม
<laughs> นี่วันอะไรวันอาทิตย์โอ้
อาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์กี่คนคะยกมือ
อ่าพี่ยุ้ยก็อาทิตย์นะครับ
อ๋อวันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะคะโอเคดีมากอ่ะทำอะไรดีจ๊ะ
ทำอะไรดีล่ะ
ทำอะไรดีจ๊ะ
ทำอะไรดีล่ะ
ให้จับกลุ่มเจ็ดคนและประกอบร่างเป็นบ้าน ปฏิบัติเย้ เจ็ดคนเจ็ดคน อ่าเจ็ดคนค่ะเจ็ดคนประติมากรรมเป็นบ้านนะคะชอบตรงไหนเอาเลยตรงกลางก็ว่างตรงกลางก็ว่าง โอ้บ้านบ้านบ้าน อ่า อ่าเร็วเร็วเร็วมาขาดไหมขาดไหมใครเกินมาวงนี้อ่าพี่ลาบพี่ลาบขาดคนขาดคน
ขาดเหรอขาดเหรอเฮ้ยมารวมมารวมกันเป็นบ้าน อันนี้มันแคมป์อพยพนะครับผมว่ามันเป็นกระโจมนะพี่
เออ เออ
นี่บ้านบ้านน่ะดูดิเออ
เออมีปะเออเออเออ
เออเราไปประตูดีกว่าเว้ยเออ
เออ เออ
อ๋อนี่นี่
เออ
บ้านแบบเหนือมันต้องมีหลังคาซ้อนๆกัน
อ่ะเออเออ
เออ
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 โอ้โห ครบนะอ้าวติดตามไปก่อนพี่ลาบเรามาดูกันก่อน
ครับ
อ่ะมาดูวงแรกอ่ะทุกคนหันมาดูหันมาดูนี่บ้านนะคะนี่บ้านนะคะอันนี้เป็นนี่เป็นอะไรคะ
อ่ามาดูวงแรกครับ อ้าว
เป็นเป็นบ้านทรงไทยครับ
เป็นบ้านทรงไทยอ๋อมีเล่นระดับเนี่ยจั่วใช่ไหมจั่วแรกจั่วสองจั่วสามเยี่ยมมากอ่ะอันนี้อะไรคะ
บ้านทรงไทย
บ้านทรงอะไรคะ
ปล่องไฟค่ะ
บ้านมีปล่องไฟ
อันเอก หันมาดูครับนี่ครับปล่องไฟบ้านนี้เป็นอย่างนี้ครับ
บ้านปล่องไฟ อ่า
บ้านมีปล่องไฟ
ระวังหมาป่าจะตกลงไปนะคะอ่า
สร้างสรรค์มาก
สร้างสรรค์มาก
นะครับมาดูครับ
อันนี้อันนี้บ้านทรงอะไรคะเอาเอาโชว์โชว์บ้านทรงอะไรคะ
โชว์หนะครับ
เอาหน้าบ้านอยู่ทางโน้นนะคะ
เดี๋ยวนะผมเดี๋ยวพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยผมขอเข้าบ้านครับ ประตูบ้านอยู่ไหนครับ นี่ประตูบ้านนะครับอันนี้บ้านทรงอะไรครับ
อ่า
ปราสาทค่ะ
เป็นปราสาทครับ
ปราสาทนะ
นี่
พี่ว่ามันคล้ายๆเพิงหมาแหงนอะ อ่ะโอเค
โอเคครับ
อ่ะ เอาวงเนี้ยวงเนี้ย
อ่ะดูวงนี้อ่ะวงนี้ครับวงนี้ครับ
หันมาดูอ่ะวงนี้สลายตัวได้ที่เฉลยอ่ะหันมาดูหันมาดูอันนี้ไป
อ่ะหันมาดูวงนี้ครับ อันนี้บ้านทรงอะไรครับ
บ้านสองชั้น
เป็นบ้านสองชั้นนะครับ เรามาดูความสร้างสรรค์ครับ
อ่า นี่นี่ชั้นล่างนะคะอ่าอันนี้ชั้นเหล่าเต้งนะคะ
ชั้นล่างมันสามารถดีดตัวได้เวลาน้ำท่วม
สุดยอดนะบ้านนวัตกรรมเนี่ยนะเธอ
นะครับ
อ่าเอาบ้านนี้บ้านนี้
สร้างสรรค์ครับมาดูครับอ้าว
อ่าอ่าอ่า อันนี้บ้านอะไรหันมาดูหันมาดู บ้านดิน
บ้านอะไรนะครับ
บ้านดินนี่เป็นเสาอากาศ ขอให้รับไทย พี บี เอส ได้นะ <laughs> บ้านดินนะคะ
มีบ้านดินด้วยนะครับอ้าว
บ้านดินโอ้นวัตกรรมอ่ะไอ้ทรงคล้ายๆกันเลยอ่ะอันนี้บ้านอะไร
คล้ายๆกันนี่บ้านอะไรครับ
อันนี้บ้านอะไรคะ
อันนี้กระท่อมค่ะ
<laughs> อันนี้บ้านดินอันนี้กระท่อมนะคะทรงเดียวกันนะคะหลังคาอ่ะดูบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
ดูบ้านหลังนี้ครับ
อันนี้บ้านอะไรคะ
เป็นคอนเทนเนอร์ครับ
คอนเทนเนอร์แล้วคุณทำอะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> เป็นคอนเทนเนอร์นะคะอ่ะอ่ะอ่ะมามามา
ขอ
อ่ะบ้านมาดูบ้านนี้
เอากลุ่มนี้อยากโชว์ครับมาครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
อ้าว
อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้
บ้านครับ นี่บ้านเอื้ออาทรครับ
บ้านเอื้ออาทร
บ้านเอื้ออาทร
เอาจริงๆเลยนะบ้านเอื้ออาทรอ่ะ
เยี่ยมครับ
อันนี้อะไรคะ
เราเป็นวัง
เอาวัง
วัง
เข้าบ้านเนี่ยนะมีประตูวัง
อ๋อไอ้ลาบมาเข้าวังเร็ว
เข้าวังเหรอครับไม่เอาครับกลัว
อ่าอันนี้เป็นวังนะ อ๋อมีเจ้าหญิงด้วยวังนี้มีเจ้าหญิงเป็นไงไม่ธรรมดา นะอันนี้ไปยัง ไปหมดแล้วนะโอ้โหสร้างสรรค์ไหมล่ะ อ่ะแล้วคุณทำอะไรอ่ะไหนบ้านคุณอ่ะเอา
นี่ไงบ้านเรา
เอาทำดิ
สองสาม
ประกอบร่างสิ
นี่
อันนี้อะไรอ่ะ
เขาบอกว่า
บ้านเพิ่งสร้างมันก็ยังไม่เสร็จเหรอ
อันนี้เป็นเรือทางเหนือครับ
เป็นเรือทางเหนือ อ้าวอันนั้นยังไม่ได้สร้าง
โชว์ครับโชว์ครับ
มันมันจะมีหลาย step ครับ
อ๋อ บ้านทางเหนือนะเพราะว่าเจ้ากาสลองอยู่ <laughs> อ้าว
นี่แหละครับ
ทำอะไรดีจ๊ะ
ทำอะไรดีล่ะ
ทำอะไรดีจ๊ะ
ทำอะไรดีล่ะ
อ่ะขอให้จับกลุ่ม เก้าคนโดยที่โดยที่ แต่ละ ทั้งกลุ่มนะคะให้มีคณะอย่างน้อยคณะละหนึ่งคนอะไม่รู้ว่าอยู่คณะอะไรบ้างห้ามซ้ำคณะกันเก้าคนนะอ่า
เก้าคนรวมทุกคณะ
รวมทุกคณะอาจารย์ด้วยนักศึกษาด้วยนะคะ
อาจารย์ด้วยครับ เก้าคนรวมทุกคณะครับ
ถ้าถ้าเป็นคนกล้าก็ต้องแยกกันนะคะอ่าคนกล้าต้องอยู่กลุ่มละหนึ่งเท่านั้นคสนก็หนึ่งเท่านั้นบัญชีหนึ่งอ่าถ้าไม่ครบไม่เป็นไรนะ อ่าแต่ขอให้อยู่เก้าคนและขอให้เป็นคณะละหนึ่ง
เก้าคนเก้าคนครับ รวมทุกคณะครับเก้าคนรวมทุกคณะ
รวมทั้งคณะคสนคนกล้าก็นับเป็นหนึ่ง อ่าอ่ะ
คณะคสนกับคณะคนกล้าด้วยนะ
แยกแยก
ต้องรวมนะ
เก้าคนไม่พอเหรอ เก้าคนพอไหมพอไหมเก้าคน
ได้สิ เอ้าเชิญเชิญเชิญมาครับเชิญเชิญครับอ่า ให้ครบ
อันนี้ขาดสามนี่ขาดสาม
อ่ามารวมครับมารวม
สลายตัวค่ะวิ่งไปหาเขาเลย
สลายตัวรวมครับ
วิ่งไปหาเขาเลยค่ะใครขาดสลายตัวเลยค่ะ จัดวงใหม่เลยจัดวงใหม่ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจับคู่แล้วก็ให้เขานั่งคุยกัน สามสิ่งที่เหมือนกันแล้วก็
นี่เก้าคนเก้าคนที่อยากให้กลุ่มเก้าคน
ไม่ก็มันคือคณะมันมีเก้าคณะ นี่ก็เลยให้จับเก้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปจับคู่ จับคู่แล้วก็คุยสามสิ่งที่เหมือนกันกระจก กระจกจ้องตา
ได้แล้วครับ
อ้าวโอเค
เก้าไหม
เก้าไหม อ้าวดูกลุ่มนี้ก่อนกลุ่มนี้มีคณะอะไรบ้างคะ
เศรษฐศาสตร์ครับ
เศรษฐศาสตร์
บูเซมค่ะ
บูเซม
บริหารครับ
ดิจิตอลมีเดียครับ
ไอ บี เอ็ม Bilingual ครับ
คนกล้าครับ
คนกล้า
นิเทศครับ
นิเทศ
บัญชีครับ
บัญชี
Airline Business Bilingual ครับ
โอเคไม่ซ้ำนะคะเยี่ยมมากตบมือให้เพื่อนหน่อยอ่ากลุ่มนี้ค่ะ
บูเซมค่ะ
บูแซม
บัญชีค่ะ
บัญชี
บริหารค่ะ
บริหารไม่ไม่ค่อยดังเนาะ
บัญชีค่ะ
บัญชีบัญชีซ้ำค่ะอ่า
บริหาร
บริหารซ้ำไม่ไปแต่งกลุ่มอื่น
เศรษฐศาสตร์ครับ
เศรษฐศาสตร์
มนุษย์ค่ะ
ค่ะ
มนุษย์
มนุษย์
คนกล้าครับ
คนกล้า
นิเทศครับ
นิเทศโอเคครบอ่าอ่าคิดว่าน่าจะคะคล้ายฮะบริหารเยอะก็เลยบริหารอยู่เลยซ้ำบ้างโอเคอนุโลมเป็นไงล่ะค่ะเพราะว่าบริหารสนใจเยอะขอบคุณนะคะเด็กบริหารทุกคน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ดีใจมากมือถือกระจายอ่ะ
อุ้ยรักจังเลยบริหารเนี่ยนะคะอ่ะทำอะไรดีจ๊ะ
ทำอะไรดีล่ะ
อ่ะให้จับคู่จับคู่คือสองนะกับคนที่เราไม่รู้จักเลยในนี้ค่ะไปหาเขาได้ได้คู่แล้วนั่งลงเลยค่ะจับคู่แล้วนั่งลงค่ะจับคู่แล้วนั่งลงค่ะขอเป็นสองเออใครไม่รู้จักขอเป็นสองคนที่ไม่รู้จักนะห้ามรู้จักกันนะอ่าฮะนั่งไม่ได้นั่งเก้าอี้ลูกไปนั่งเก้าอี้ใครนั่งพื้นไม่ถนัดนั่งเก้าอี้
ได้ครับ
อ่าหันหน้าเข้าหากัน
อันนี้คนหนึ่งมีเชื้อเจ้าครับอีกคนมีเชื้อไพร่ครับเราเชื้อไพร่เหมือนกันนั่งด้วยกันนะน้องนะ
เอา เอาผ้าปิดได้
ใช่เอาผ้าปิดของใครไม่รู้เอาเถอะ
เออได้คู่ไหมคะใครไม่มีคู่อ่าโอเค
ครบไหมครับครบนะครับ
แน่ใจนะว่าไม่เคยรู้จักกัน
โอเคนะครับ
แน่ใจนะจริงนะอยู่คณะอะไรไม่เคยเห็นหน้ากันเลยใช่ไหมอ่าดีมากเคยเห็นในทีวีเคยเห็นคนนี้เหรออ่ะโอเคหันมาโฟกัสคู่ของเราสิคะอ่าสวัสดีทักทายกันค่ะนะ
อ่า
อ่า
มารยาทไทยมาก
อ่ะ อ่าเดี๋ยวเราให้เวลาสามนาทีนะคะ
พี่ครับคนนี้จะกราบเท้ากันไม่ต้องกราบนะครับ
เนี่ยนะอ่ะเราให้เวลาสามนาทีค่ะ
สามนาที
สำหรับคู่ของเราในการพูดคุยสอบถามทักหารายละเอียดนะคะให้ให้ค้นพบให้ค้นหาว่าคู่ของเรานั้นเนี่ยนะคะมีอะไรที่เหมือนกันนะคะสามอย่างสามอย่างที่เราทั้งคู่มีเหมือนกันโดยที่เป็นสามอย่างที่ไม่ได้เห็นด้วยตาเช่นหรือเป็นสามอย่างที่รู้มาก่อนเช่นเป็นคนกรุงเทพเหมือนกัน
อันนี้ได้
ใส่แว่นเหมือนกัน เรียนมกรุงเทพเหมือนกันไม่เอา
ไม่เอา ไอ้พวกเรียนมกรุงเทพเหมือนกัน มีหูเหมือนกัน มีตาเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ
ขอให้เป็นสามอย่างที่เราทั้งคู่ไม่เคยรู้มาก่อน ทำไม
คือคือเขาเขาบอกว่าอายุเท่าไหร่ ย้ายครับขอย้ายคู่ ไม่เอาแล้ว
นั่งลง
อันนี้บอกเหมือนกันครับว่าเวลาคุยกับคู่เนี่ย ถ้าถามอะไรที่เซนซิทีฟมาก คู่จะรับไม่ได้
นะ
ทำใจไม่ได้เลย คือน้องเขาบอกว่าอะไรว่าพี่อายุเท่าไหร่พอบอกไปอายุเท่าแม่หนูเลย
อันนี้ทำร้ายกันมากเกินไป
นะ
พี่รับไม่ได้
อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยังไม่เริ่มนะขอให้เป็นสามอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเช่นคุยไปคุยมา อาจจะแบบว่านั่งรถเมล์สายเดียวกันเป็นประจำหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรก็ช่างนะแต่ขอให้เป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ หรือเคยมีแฟนคนเดียวกันมาก่อนอะไรเงี้ยนะอ่ะสามนาทีปฏิบัติเชิญเลยค่ะ
สามสิ่งเซอร์ไพรส์ที่เราเหมือนกันอย่างไม่น่าเชื่อ สามสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมีเหมือนกัน ลองค้นหาดูครับ
โอเค เสร็จแล้วก็ไปกระจกเลยยังไม่ต้องเขียนก็ได้ถ้าไม่เขียนไม่ค่อยเขียนตอน คือพอทำไปจนเสร็จแล้วอ่ะพอก่อนนอนให้เขาเขียน
เดี๋ยวลองดูทีนึง
แล้วให้เขาเขียนแล้วก็เตะไปด้วยโดยที่ไม่ต้องพูด
เข้าใจ เออ งั้นเดี๋ยวจากนี้กระจกนะกระจกเสร็จเล่นทั้งวงเลยอาจารย์ก็เล่นด้วยทั้งวงเลยแล้วจบ
เออเออ เออ
แล้วเบรก
แล้วก็แล้วก็แล้วก็เบรกซ่อนของ
แล้วก็ซ่อนก่อนไหมซ่อนของก่อนไหมเอ้ย
ก่อนพอพอพอเล่นทั้งวงเสร็จให้เอาของไปซ่อนแล้วเบรกเข้าห้องน้ำแล้วก็ค่อยกลับมาแนะนำ อ้าวมีคู่ไหนครบล่ะได้สามอย่างแล้วคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองเจอแล้วเอาเร็วใครยังไม่เจอเร่งเข้าเร่งเข้า อ้าวโอเคเจอแล้วเจอแล้วสามอย่างที่เหมือนกันโอเค เช่นบอกว่าเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันไม่นับนะคะ เป็นผู้ชายเหมือนกันไม่นับนะคะอะไรเงี้ยเราสวยเหมือนกันไม่นับนะคะ ไม่เอานะคะตัดออกนะคะ อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง อ่าใครยังไม่เสร็จยกมือ อีกสามสิบวินาที อ่า คู่ไหนยังไม่เสร็จคู่ไหนยังไม่เจอเจอยังคู่เนี้ยคู่แม่ลูกอ่ะคู่นี้ยังไม่เจอ เร็วสามสิบวิคุยไปเร็วเร็ว เจอยังเจอยังเจอแล้วโอ้โหน่ารักมากเจอยังเจอแล้วเจอแล้วนะคะโอเค เอาเร็วคนอื่นก็เจอกันหมดแล้วแก อ่าต้องมีต้องมีตัวช่วยแล้วต้องมีตัวช่วยแล้ว ครบแล้วนะอ้าวทุกคนเงียบเสียงสักครู่ อ่า คิดว่าทุกคนจะเจอแล้วนะคะ อ่ะหยุดหยุดการสนทนาไว้สักครู่นะคะเพราะว่าไม่สามารถจะแข่งกับทุกท่านได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเสียง อ่ะมองไปรอบๆห้องค่ะ เราคิดว่าคู่ไหนที่เขาไม่น่าจะมีอะไรเหมือนกันง่ายๆอ่ะแล้วเราอยากจะรู้จักคู่นั้นเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ค่ะ อ่ะอยากรู้จักคู่ไหนคะ อ่ะ คู่นี้เหรอให้เวลาเขาตั้งตัวนิดนึง ตะกี้ชี้ไปทางไหนนะคะ คู่ไหนคะชี้เลยค่ะ คู่นี้หรือคู่นู้น คู่นี้อ่ะทุกท่านสองท่านนี้ยืนค่ะอ่า อ่านะอ่ะ แล้วช่วยช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะคะคือพี่พี่เอิร์ธกับพี่พี่เอนะคะคุณเอิร์ธกับคุณเอสองคนเนี้ย ไม่น่าจะเหมือนกันอ่ะแต่ว่าเรามีอะไรสามอย่างที่เหมือนกันคะเชิญค่ะ ใครก็ได้เฉลยเลยค่ะ
ข้อแรกครับเราเกิดกรุงเทพเหมือนกันครับ
ไม่เอาไม่นะ ไม่ได้ไม่ได้
เรา เราเราเป็นผู้ชายเหมือนกันฮะ
อันนี้เป็นเป็นการค้นหาสิ่งเหมือนกันที่สะท้อนระดับสติปัญญามากนะ
ชอบผู้ชาย
ไม่ได้ครับสามสิ่งที่เราเหมือนกันอย่างน่ามหัศจรรย์
และเราต้องสืบค้นลงไปไม่ใช่อย่างที่เราเห็นโดยพื้นฐาน ให้คุยใหม่นั่งลงไม่น่าสนใจ
อ่า เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
เฮ้ยแต่เราสนใจคู่นี้ เนี่ยหัวเราะเขาเนี่ยอ้าวลุกขึ้นยืนอ่าลองฟังคู่นี้ค่ะอ่ะ
เกิดวันอาทิตย์เหมือนกันครับ ไม่รู้จำไม่ได้ฮะ
ขับขับกระบะเหมือนกันครับ
ขับรถกระบะเหมือนกันนะโอเค
แล้วก็เมื่อวานไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมาเหมือนกันนะฮะ
เฮ้ยเขาดูเขาคุยกันยังไงถึงไปเรื่องกินนะเมื่อเราเมื่อวานไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเหมือนกันไม่คุยต่ออาจจะไปกินร้านเดียวกันด้วยนะ
คนละร้านฮะ
อ่าโอเคสามอย่างค่ะอ่า
อ้าวโอเคครับ
อยากรู้จักใครอีกอยากรู้จักคู่ไหนอีก ที่ไม่น่าจะเหมือนกัน
มีใครคู่ค้นพบไหมครับว่าเรามีสามสิ่งที่เหมือนกับเพื่อนอย่างน่ามหัศจรรย์
อ่ะ นี่นี่นี่
และอยากเล่าให้คนอื่นฟัง
เขาชี้คู่นี้คู่แม่ลูกเชิญค่ะ
อ่ะลองดูครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับลองคู่นี้ก่อนครับลองดูครับ
แนะนำตัว
ลองคู่แม่กับลูกก่อนครับลองดูครับ
คือผมอายุเท่าแม่เขา
นั่นนะครับก็แม่กับลูกครับ
อ่ะให้ให้เกียรติผู้หญิง
ครับผมให้เกียรติลูกก่อนลูก
เราเริ่มแต่พื้นฐานนะว่าเราอะไรเหมือนกันดีกว่า
อ่ะว่ามาครับ
ก็เรียนวิทย์คณิตเหมือนกัน
เรียนวิทย์คณิตเหมือนกัน
แล้วก็
ครับ เยี่ยมครับ
ชอบไปเที่ยวภูเขาเหมือนกัน
ชอบไปเที่ยวภูเขาเหมือนกันอ่า
แล้วก็ชอบดีซีเอ้ย ชอบดูซีรีส์เกาหลีเหมือนกัน
ชอบซีรีส์เกาหลีเหมือนกัน อ้าวครับ มีคนประท้วงครับว่าหน้าอย่างนี้ไม่น่าจะชอบดูซีรีส์เกาหลีได้ เข้าใจว่าจะชอบดูซีรีส์โหดๆอย่าง ซี เอส ไอ อะไรเงี้ย
ชื่อดาราเกาหลีมาห้าคน
อ่ามีการทดสอบนะ ถ้าแน่จริงเอ่ยชื่อดาราเกาหลีสิ อ่า นะครับ ขอบคุณครับมีคู่นู้นยกมือครับไหนคู่ไหนยกมือเมื่อกี้บอก อ่าเห็นคู่ยกมือครับลองแชร์สิครับว่า มีสามสิ่งที่เหมือนกันอย่างน่าแปลกใจอะไรบ้างครับ
ชอบต้นไม้เหมือนกันครับ
ชอบต้นไม้เหมือนกัน
ฮะ ฮะ แล้วก็ อะไรนะพี่อ๋อ เกิดภาคกลางแต่ว่าหน้าลงไปทางใต้เหมือนกันครับ
เกิดภาคกลางแต่หน้าเหมือนคนทางใต้เหมือนกัน
ครับแล้วก็ชอบอยู่ยันสว่างเหมือนกันครับ
โอ้ชอบอยู่ยันสว่างเหมือนกัน อ่าใช่ใช่ใช่นะครับ